สวัสดีครับ พบกับคลิปรีวิวนาฬิกาของเราเหมือนเดิมนะครับผมก็หลังจาก ที่ห่างหายไป นานนะครับ ประมาณ ครึ่งเดือนนะครับ เนื่องจากงาน ยุ่งนะครับ งานเยอะมากนะครับ จนไม่มีเวลาได้ทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็จะ มารีวิวตัว RADO นะครับ Diastar Original นะครับ เป็นตัว skeleton นะครับผมก็ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ หยิบยกขึ้นมาให้ชมนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นตัว skeleton ที่ ดูแบบบางคนดูก็เป็นเหมือนแบบ อะไรนะครับ คือเป็นเหมือนแบบ เหมือนรังมดอะไรประมาณนี้ครับ คือมันดูมีเสน่ห์นะครับ ดูมีเสน่ห์ดูเป็นตัว skeleton แบบที่ไม่ค่อยเหมือนใครนะครับ พวกสมอเนี่ยครับก็ยังอยู่นะครับ พวกสมอก็ยังอยู่ แล้วก็เผยให้เห็นตัว กลไกนะครับ อย่างชัดเจนนะฮะ ตัวเข็มก็เป็นสีทองนะครับ เป็นสีทองนะฮะ ตัดกับตัวสี หน้าปัดที่มันเป็นสีเงินเป็นอย่างดีนะครับ ถ้าใครชอบความ วินเทจนะครับ ชอบความวินเทจของคอลเลคชัน ตัว Original Diastar นะครับ แล้วก็อยากได้เป็น skeleton นะครับ หน้าปัดที่เขาเล่นกันเยอะๆณตอนนี้นะครับ พวก skeleton ในแบรนด์ต่างๆ ก็ทำมา กันค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าตัวสายก็คือจะได้เป็นสายแบบ original ดั้งเดิมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวสเปคกันนะครับ โอเคครับ ตัวหน้าปัดเขานะครับ ก็มาตรฐานนะครับ หน้าปัดเดิมขนาด อยู่ที่ 35 มิลนะครับ 35 มิลนะฮะ แล้วก็ความหนานะครับ ความหนาตัวเรือนอยู่ที่ 11.9 มิลนะครับ แล้วก็ตัวหูสาย 18 นะฮะ เผื่อใครจะเอาไปเปลี่ยนสายแบบ สายในแบบรูปแบบต่างๆนะครับ สายหนังแบบ สายหนังสาย สรับเบอร์อะไรพวกนี้ครับ ก็สามารถเปลี่ยนใส่กันได้นะครับ แล้วก็ ตัวน้ำหนักอยู่ที่ 106 กรัมนะครับ กระจก sapphire นะฮะ แล้วก็กันน้ำ 30 เมตร ตัวเครื่อง automatic สำรองพลังงาน 80 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ รับประกัน 2 ปีนะฮะ ฝาหลังก็จะเป็นแบบ เปลือยนะครับ โชว์กลไกเป็นฝาหลังใส ตามแบบฉบับ skeleton นะฮะ โอเค ก็มาอยู่บนข้อมือนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ข้อมือของผมก็อยู่ที่ 15.5 เซนนะครับ หรือว่า 6 นิ้วนะฮะ กับไซส์หน้าปัด 35 มิล Diastar นะครับ 35 มิลก็คือเป็นวัดจากแนวนอนนะครับ Diastar มันเป็นนาฬิกาที่ดูแบบ 35 ไม่ได้เล็กนะครับ ดูมีความโดดเด่นของเขานะฮะ ใครที่ชอบแบบ ดูกลไกเพลินๆนะฮะ แล้วก็วัสดุด้านนอกได้แบบ original vintage หน่อยครับผมก็ ตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกนะครับ สวยนะครับ ก็อันนี้วิธีการตั้งนะครับผม ใช้งานได้ง่ายนะครับ ดึงออกมาตั้งได้เลยนะครับ ดึงมาแล้วก็ตั้งเวลาได้เลย นี่เลยนะครับ พอตัวหน้าปัดด้านในนะครับ ก็จะเผยเห็นตัว ตลับลานนะครับ สเกเลตันก็จะเห็นทั้งหมดนะครับ เห็นไส้ใน เห็นตลับลาน เห็นจากกรอบการเดินนะครับต่างๆ โอเค พอตั้งเสร็จแล้วก็ดันเข้าไปนะฮะ จะขึ้นลานก็ นิ้วสอด ใต้ตัวเรือนนิดนึงนะครับ แล้วก็ขึ้นลานได้เลย นะครับ ก็ตัวขดลานก็จะ ค่อยๆขดเข้าไปนะครับ ถ้าเต็มก็คือมันจะเข้าไปอัดแน่น นะครับ เข้ามารวมกันอัดแน่น ก็สายเป็นแบบเดิมนะครับ original นี่ครับ เป็นแบบยืดได้นะครับ เหมือนเดิม ครับ เดี๋ยวเรามาดูราคานะครับ Diastar Original นะครับ ก็คลิปนี้นะครับถ่าย มกรานะครับ แต่ว่ารุ่นนี้คือไม่ได้ปรับราคาขึ้นนะครับ ไม่ได้ปรับราคาขึ้นนะฮะ ก็ราคายังคงเดิมนะครับ อยู่ที่ 54,700 นะครับ 54,700 นะครับ ก็ ถ้าได้สนใจนะครับ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเบอร์แล้วก็ไลน์ไว้ใต้คลิปนะครับผม มีความคิดเห็นยังไงนะครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืม ฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวนาฬิกาใหม่ๆ ก็รุ่นใหม่ๆออกมานะครับ สวยๆ ก็จะ คอยทยอยรีวิวให้ดูนะครับ ส่วนราคาที่ แน่นอนที่แท้จริงนะครับ ก็จะอัปเดต ลงเรื่อยๆนะครับ รุ่นที่เป็นกระแสนะครับ หรือว่ารุ่นที่ขายดีนะครับ ราคาเท่าไหร่แล้วนะครับในปัจจุบัน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ พบกันต่อในคลิปหน้านะครับ